สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับผมฟิว SY Solar ครับ
ผมจ้าบ SY Solar ครับ
ครับมื้อนี้ผมก็สิพามาแนะนำเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ว่ามีจากประเภทจากชนิด แล้วก็รวมไปถึงการออกแบบนะครับ แล้วก็คำนวณระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าเขามีหลักการมีวิธีการคิดแบบใดแน่นะครับ
ครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประเภทของโซลาร์เซลล์แต่ละชนิดนะครับ ว่ามีแบบไหนของและเขาเนี่ยควรจะเลือกแผงยังไงเพื่อเหมาะสมกับการใช้งานครับครับสำหรับพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับจะทำให้การใช้งานมีประสิทธิภาพนะครับ เราจะต้องคำนึงถึงหลายองค์ประกอบที่สำคัญครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็เป็นหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญของระบบพลังงานโซลาร์เซลล์ครับเพราะถ้าหากเราเลือกใช้แผงที่เหมาะสมกับประเภท การใช้งานและพื้นที่ที่เหมาะสม ก็จะทำให้การใช้งานระบบโซลาร์เซลล์นะครับได้เต็มประสิทธิภาพ และคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปเนี้ยผมจะมาบอกถึงประเภทและประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์แต่ละชนิดกันนะครับว่าจะมีแผงประเภทไหนบ้างครับซึ่งชนิดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะแบ่งเป็นสามประเภทหลักๆนะครับคือ หนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์ชนิด monocrystalline ครับสองครับแผงโซลาร์เซลล์ชนิด polycrystalline ครับสามครับแผงโซลาร์เซลล์ฟิล์มบางหรือ amorphous โซลาร์เซลล์ครับ
ครับน้องครับแล้วยังแผงโซลาร์เซลล์แต่ละประเภทนี้มันมีคุณสมบัติแตกต่างกันแบบใดมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังหน่อยครับผมหนึ่งครับแผงโซลาร์เซลล์ monocrystalline นะครับเป็นแผงที่มีแผ่นเซลล์ที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมตัดครับมีสีเข้มทำจากผลึกซิลิคอนเชิงเดี่ยวที่มีความบริสุทธิ์สูงครับข้อดีของแผงโซลาร์เซลล์ชนิดนี้เนี่ยคือเป็นโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อเทียบกับแผงโซลาร์เซลล์ชนิดอื่นครับมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นครับและผลิตไฟฟ้าได้ดีที่สุดแม้จะในสภาวะที่แสงน้อยครับสองนะครับแผงโซลาร์เซลล์ polycrystalline ครับแผ่นเซลล์บนแผงครับจะมีรูปลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ไม่มีมุมตัดครับและมีสีน้ำเงินไม่เข้มมากผลิตจากผลึกซิลิคอนเช่นเดียวกับแผง monocrystalline ครับแต่ใช้จำนวนน้อยกว่าข้อดีของแผงชนิดนี้ครับมีประสิทธิภาพในการทำงานที่อุณหภูมิสูงได้ดีกว่าแผง monocrystalline ครับและมีราคาที่ถูกกว่าครับสามครับแผงโซลาร์เซลล์ฟิล์มบางหรือ amorphous โซลาร์เซลล์ครับเป็นแผงที่มีลักษณะเป็นฟิล์มบางๆครับเกิดจากการนำสารนำแสงนะครับมาฉาบเป็นชั้นฟิล์มซ้อนกันจนได้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับมีประสิทธิภาพรวมถึงอายุการใช้งานเนี่ยน้อยกว่าแผงโซลาร์เซลล์ชนิดอื่นๆนะครับแต่ข้อดีของแผงชนิดนี้คือมีราคาที่ถูกที่สุดนะครับและมีการบำรุงดูแลรักษาที่ถูกครับเหมาะกับคนที่มีพื้นที่ที่ติดตั้งมากครับ
แล้วยางแผงโซลาร์เซลล์แต่ละประเภทเรามีหลักการในการเลือกใช้มีต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับในการเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์
หลักการดีในการเลือกใช้นะครับการเลือกแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะต้องคำนึงถึงการใช้งานว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับซึ่งปัจจุบันครับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกใช้กันอย่างแพร่หลายครับไม่ใช่แค่ในครัวเรือนเท่านั้นนะครับยังมีในภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมหรือจะเป็นออฟฟิศนะครับเนื่องจากนะครับปัญหาค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับเราจึงได้เห็นเราจะมีโอกาสนะครับได้เห็นแผงโซลาร์เซลล์ผ่านตาบ่อยขึ้นครับการเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช่จะคำนึงถึงแค่ราคาถูกเท่านั้นนะครับเราจะต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพและพื้นที่ในการติดตั้งครับโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ที่มากกว่า ยี่สิบ ปีครับการเลือกซื้อก่อนติดตั้งเนี่ยควรศึกษาข้อมูลของโซลาร์เซลล์ยี่ห้อที่มีคุณภาพและมีบริการหลังการดูแลการขายที่ดีครับซึ่งโซลาร์เซลล์ในท้องตลาดเนี่ยมีหลายยี่ห้อมีหลายแบรนด์นะครับก่อนที่จะเลือกซื้อนั้นเราจะต้องดูสเปคของแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ ซึ่งการดูสเปคเนี่ยก็ดูไม่ยากนะครับคำถามก็คือเมื่อคุณดูสเปคแล้วเนี่ยคุณจะตัดสินใจใช้ยี่ห้อไหน เพราะการซื้อแผงโซลาร์เซลล์ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปประมาณ สิบ ปีนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับ เราจะต้องมองหาแผงโซลาร์เซลล์ที่ดีและมีประสิทธิภาพยังไงล่ะครับผม
โอเคครับ
ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงการออกแบบและอุปกรณ์นะครับที่จำเป็นต้องใช้นะครับในระบบโซลาร์เซลล์ครับผม
ครับก่อนที่เราจะไปคำนวณเนาะในการออกแบบโซลาร์เซลล์
ครับผม
เราก็ต้องมาทำความรู้จักนะครับ
ครับ
อุปกรณ์นะครับต่างๆที่เราต้องใช้นะครับในการติดตั้งนะครับหลักๆก็จะมีอยู่สี่ส่วนประกอบหลักๆด้วยกันครับก็คือหนึ่งก็คือแผงโซลาร์เซลล์เนาะที่จะทำหน้าที่นะครับในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเนาะ
ครับ
แล้วก็อันที่สองนะครับก็คือตัว Charger Controller นะครับหรือว่าตัวควบคุมการชาร์จนะครับที่เอาไว้สำหรับในการ control ควบคุมในการชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับลงไปยังแบตเตอรี่ส่วนที่สามนะครับก็คือแบตเตอรี่เนาะซึ่งมีหน้าที่กักเก็บประจุไฟฟ้านะครับไว้ใช้งานแล้วก็ส่วนสุดท้ายครับส่วนที่สี่อินเวอร์เตอร์นะครับก็จะมีหน้าที่ในการแปลงกระแสไฟฟ้าจากกระแสไฟฟ้ากระแสตรงเป็นกระแสสลับเนาะเพื่อที่จะใช้งานร่วมกันกับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของเราได้นะครับครับต่อไปก็จะพามาคำนวณคร่าวๆนะครับในการคำนวณออกแบบโซลาร์เซลล์เนาะในระบบ
ครับผม
off grid นะครับ ครับสิ่งที่เราควรรู้อีกอย่างหนึ่งที่คาดว่าได้ก่อนการคำนวณนะครับก็คือหนึ่งโหลดไฟฟ้าภายในบ้านของเรามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เปิดใช้งานเป็นกี่ชั่วโมงนะครับในหนึ่งวัน
ครับผม
เพื่อที่จะนำมาคำนวณลงในสูตรนะครับ อย่างสูตรเบื้องต้นเนาะอันดับแรกเราก็ต้องมาหาความต้องการการใช้ไฟฟ้าในแต่ละวันนะครับอย่างข้อนี้เนาะพี่ยกตัวอย่างหลอดไฟ ขนาดสิบวัตต์นะครับห้าหลอดใช้งานหกชั่วโมง โทรทัศน์นะครับขนาดเก้าสิบวัตต์ จำนวนหนึ่งเครื่องเนาะเปิดใช้งานสี่ชั่วโมงต่อวันแล้วก็ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ แปดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับหนึ่งเครื่องใช้งานแปดชั่วโมงต่อวันเนาะ ทีเนี้ยพอ เรารู้แล้วเราก็มาหาความต้องการใช้ไฟภายในบ้านนะครับว่า มีขนาดเท่าไหร่นะครับจากสูตรก็คือความต้องการการใช้ไฟนะครับในแต่ละวันเนาะ เท่ากับกำลังไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับคูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็คูณด้วยชั่วโมงการใช้งานนะครับ
ครับผม
ครับอย่างโคมไฟนะครับขนาดสิบวัตต์ ห้าโคม ใช้งานหกชั่วโมงนะครับก็จะได้เป็นสามร้อยวัตต์ ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ โทรทัศน์เก้าสิบวัตต์หนึ่งเครื่องนะครับใช้งานสี่ชั่วโมงเนาะก็จะได้สามร้อยหกสิบวัตต์ฮาวนะครับ เอ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับคูณ หนึ่ง เครื่องคูณกับ แปด ชั่วโมงนะครับก็จะได้เป็น หกพันแปดร้อย วัตต์อาวนั่นเองนะครับทีเนี้ยพอเรารู้ว่าแต่ละเครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้ความต้องการใช้ไฟเท่าไหร่แล้ว ทีนี้เราก็จับทั้งหมดนะครับมารวมกัน ทีนี้ก็จะได้ว่าความต้องการใช้ไฟนะครับทั้งหมดของบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ วัตต์อาวนั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือในหนึ่งวันเนี่ย
ครับ
บ้านหลังนี้จะใช้ไฟทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ วัตต์อาวนะครับ
แล้วอย่างที่เอฟบอกมาเนี่ยก็คือ ไอ้กำลังไฟฟ้านะครับเราดูได้จากไหนครับที่ว่าหลอดไฟหลอดหนึ่งใจสิบวัตต์อย่างเงี้ยครับ
อ่าตัวนี้เราดูจากขนาดของหลอดไฟได้เลย อย่างเช่นหลอดไฟหลอดตะเกียบก็จะมีระบุมาแล้วว่า
อืม อืม
หลอด เก้า วัตต์ หลอด สิบสี่ วัตต์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในส่วนของโทรทัศน์เนี่ยครับมันก็จะมีระบุตามอ่า nameplate ของเครื่องมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้เนาะมาในการ ใช้ในการคำนวณ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะหากำลังไฟฟ้าที่ต้องใช้งานนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาหาจำนวนแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จากสูตรนะครับกำลังไฟฟ้าใช้งานก็จะเอาความต้องการของกำลังความต้องการใช้ไฟฟ้าจากข้อที่หนึ่งนะมาแทนเข้าไปในสูตรแล้วก็หารด้วย สี่จุดห้าสี่ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า นั่นเองครับ
อ่าแล้วกาหนึ่งจุดสองห้านะครับมันคืออย่างอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
หนึ่งจุดสองห้า ก็นี่ก็คืออ่าค่าที่เราเผื่อไว้ในกรณีที่อ่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วบางทีมันอาจจะใช้เกินไป
อืม อืม
จากที่ชั่วโมงการใช้งานของเราเนาะ
ครับผม
บางทีเราอาจจะใช้นานกว่านั้นอะไรเงี้ยครับเราก็เผื่อไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของ สี่จุดห้าสี่ อันนี้ก็คือเป็นชั่วโมงที่แผงโซลาร์เซลล์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในหนึ่งวันนะครับก็จะเฉลี่ยออกมาแล้วก็จะประมาณ สี่จุดห้าสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ
อืมครับผม
ทีนี้เราก็นำค่าต่างๆนะครับมาแทนลงในสูตรเนาะก็จะได้เป็น เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับหารด้วย สี่จุดห้าสี่ นะครับคูณ หนึ่งจุดสอง ก็จะได้เป็น สองพัน กับอีก ห้าสิบสี่ วัตต์ นั่นเองนะครับทีเนี้ยเราก็จะเอาค่าตรงนี้ สองพันห้าสิบสี่ วัตต์มาหาร กับขนาดของแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะหาจำนวนแผงเนาะ ทีเนี้ยอย่างที่ อย่างที่เราจะเกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าในท้องตลาดเนี่ยมันมีแผงโซลาร์เซลล์ให้เราเลือกใช้มากมายหลายขนาด
ครับ
หลายยี่ห้อเนาะทีเนี้ยมันก็มีตั้งแต่ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ห้าร้อย
อืม
วัตต์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ทีเนี้ยในข้อเนี้ยพี่จะเลือกใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับมาใช้งาน ทีเนี้ยเราก็แทนค่าเข้าไปในสูตรเนาะจำนวนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะเท่ากับกำลัง ไฟฟ้าใช้งานนะครับก็คือจากข้อเมื่อกี้ แล้วก็หารด้วยขนาดของแผงโซลาร์เซลล์เนาะก็จะได้เป็นพอกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้เท่ากับ สามจุดเจ็ดสาม แผง
ครับ
หรือว่าเราเลือกใช้ที่ สี่ แผงนั่นเองนะครับ พอเราได้จำนวนแผงออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาคำนวณหาความจุของแบตเตอรี่ที่เราจะต้องอ่าเพื่อจะสำรองไฟไว้ใช้งานเนาะว่าแบตเตอรี่ต้องมีความจุเท่าใดนะครับ ในที่นี้นะครับผมเลือกใช้แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับแต่ว่าความจุเราต้องมาคำนวณหาอีกทีนึงว่าใช้กี่ แอมป์อาวร์ นะครับ
ครับผม
จากสูตรเนาะความจุของแบตเตอรี่นะครับจะเท่ากับความต้องการที่จะใช้ไฟในแต่ละวันนะครับ
ครับ
หารด้วยระดับแรงดันของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็คูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า ครับ ทีเนี้ยพอแทนค่าลงในสูตรเนาะ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ วัตต์อาวนะครับแทนอ่าแล้วก็หารด้วย ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับก็คืออ่าแรงดันของแบตเตอรี่เนาะคูณกับ หนึ่งจุดสองห้า กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะได้เป็น สามร้อยแปดสิบแปด แอมป์อาวนะครับหรือว่า เราเลือกใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุอยู่ที่ สี่ร้อย แอมป์อาวอ่าใช่ครับแล้วก็แรงดันของแบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ พอได้ขนาดแบตเตอรี่ออกมาแล้วเราก็จะมาคำนวณหาตัว charge controller เพื่อที่จะมาชาร์จประจุลงไปยังแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
จากสูตรนะครับก็จะได้ charger controller นะครับเท่ากับ ขนาดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับคูณกับจำนวนแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้งานแล้วก็หารด้วยระบบ แรงดันของแบตเตอรี่เนาะที่เราเลือกใช้งานนะครับ พอแทนค่าเข้าไปเนาะแผงเราใช้เป็นแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับคูณกับจำนวนสี่แผง แล้วก็หารด้วยแบตเตอรี่แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ แอมป์นะครับ ดังนั้น บ้านหลังนี้ก็ควรที่จะเลือกใช้ตัว Charger Controller อยู่ที่ประมาณ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ
ครับผม
ทีนี้ต่อไป เราก็มาเบิ่งตัว อินเวอร์เตอร์ซึ่งหัวใจหลักสำคัญก็คืออยู่ที่อินเวอร์เตอร์
ครับ
ว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตัวอินเวอร์เตอร์มัน เอาไว้ใช้แปลงไฟ ดี ซี หรือว่าไฟกระแสตรงจากแบตเตอรี่เนี่ยแปลงไปเป็น เอ ซี ก็คือไฟกระแสสลับที่ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ทีเนี้ยตัวอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะหาได้จากกำลังไฟฟ้ารวมนะครับคูณ หนึ่งจุดสองห้า นั่นเองนะครับ เราก็ไปดูโหลดรวมของบ้านเนาะบ้านนี้มีโคมไฟอ่าสิบวัตต์จำนวนห้าโคมก็จะได้ห้าสิบวัตต์นะครับโทรทัศน์เก้าสิบวัตต์หนึ่งเครื่องนะครับก็จะได้เก้าสิบวัตต์ แอร์นะครับแปดร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งเครื่องก็จะได้แปดร้อยห้าสิบวัตต์เนาะแล้วทีเนี้ยเอาทั้งหมดนี้อ่ารวมกันนะครับก็จะได้เป็น เก้าร้ ร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มาคูณเปอร์เซ็นต์ที่ เราเผื่อไว้นะครับ อีก หนึ่งจุดสองห้า ก็จะได้เป็นอ่า หนึ่งพัน สองร้อยสามสิบเจ็ด วัตต์นะครับ ทีเนี้ยในกรณีที่มันเป็นเลขเศษแบบนี้เนาะเราก็ต้องมาปัดขึ้นเพื่อที่จะเลือกใช้ขนาดของอินเวอร์เตอร์นะครับ
ครับ ครับผม
ดังนั้น บ้านหลังเนี้ย เราก็จะเลือกใช้อินเวอร์เตอร์อยู่ที่ขนาด สอง กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ หรือว่า สองพัน วัตต์นะครับ ครับเราก็มาสรุปกันนะครับว่าอ่าอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมได้อ่าคำนวณในการออกแบบระบบโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์แบบ off grid นะครับ ว่าใช้อุปกรณ์อะไรได้นะครับ ก็คือ หนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์เลือกใช้ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับจำนวน สี่ แผงเนาะแล้วก็ตัว charger controller นะครับขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ สาม ก็คือแบตเตอรี่ที่เราเลือกใช้นะครับก็คือขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สี่ร้อย แอมป์อาว หนึ่ง ลูกนะครับหรือว่าถ้าบ่มี สี่ร้อย แอมป์อาว หนึ่ง ลูก เราก็ใช้เป็นตัว สองร้อย แอมป์อาว ก็ได้ สอง ลูกนะครับก็คือนำมาต่อแบบขนานกันนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับเราเลือกใช้อยู่ที่ขนาด สอง กิโลวัตต์นะครับฉะนั้นแล้วเนาะการออกแบบการคำนวณระบบโซลาร์เซลล์นะครับจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อที่จะ เลือกใช้อุปกรณ์บ่ว่าสิเป็นแผงบ่ว่าสิเป็น ตัว charge controller นะครับเพื่อที่จะให้มันเหมาะสมกับ load กับการใช้งานในบ้านเรานะครับ เพื่อที่จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ
หากสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือต้องการคำปรึกษานะครับ SY Solar เรามีทีมวิศวกรและช่างที่มีความชำนาญ ดูแลตลอดระยะเวลาสำรวจการติดตั้งขออนุญาตจนไปถึงการบำรุงรักษานะครับ
หากสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกับทาง SY Solar ได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สาม หก สี่ นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์นะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ได้ที่ LINE แอดนะครับ แอท SY Solar นะครับครับทาง SY Solar นะครับก็พร้อมยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับ ให้การปรึกษาในด้านออกแบบและติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ให้กับทุกๆท่านนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ครับผมไว้มาป้ากันไหมใน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ